ย้อนไปเมื่อปี 2015 ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งใกล้เมืองเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย เดวิดโฮล ชายผู้หลงใหลการสำรวจด้วยเครื่องตรวจจับโลหะกำลังเดินสำรวจอย่างตั้งใจ และทันใดนั้นเขาก็ได้พบกับหินยักษ์สีแดงเข้มที่หนักอึ้งไม่เหมือนหินธรรมดาทั่วไป เขาเชื่อว่านี่คือโชคลาภก้อนใหญ่ เดวิดจึงนำหินกลับบ้านและพยายามทุกวิถีทางเพื่อเปิดมัน ทั้งการใช้เลื่อยหิน เครื่องเจีย ค้อนยักษ์ หรือแม้แต่แช่ในกรดแต่หินก้อนนี้ยังคงแข็งแกร่งไร้รอยขีดข่วน หลังจากนั้นเดวิดจึงตัดสินใจส่งหินไปยังพิพิธภัณฑ์เมลเบิร์น และผลที่ได้รับก็ทำให้เขาถึงกับตกตะลึง เพราะหินก้อนนี้ไม่ใช่ทองคำอย่างที่เขาคิด แต่มันคืออุกกาบาตที่มีอายุถึง 4.6 พันล้านปี ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่านี่คือส่วนหนึ่งของการก่อตัวระบบสุริยะ อุกกาบาตนี้มาจากแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี และพุ่งมายังโลกของเราเมื่อนานมาแล้ว อุกกาบาตชิ้นนี้หนักถึง 17 กิโลกรัม และนักวิจัยเรียกมันว่าอุกกาบาตแมรีโบโร ซึ่งพบว่าองค์ประกอบหลักคือเหล็ก และมีผลึกแร่โลหะเล็กๆ ที่เรียกว่าคอนดรู ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการศึกษาการกำเนิดระบบสุริยะ การศึกษาอุกกาบาตนี้เหมือนย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของจักรวาล มันบอกถึงเรื่องราวของดาวเคราะห์และโลกในยุคแรกๆให้กับเรา แม้นี่จะไม่ใช่ก้อนทองคำ แต่สำหรับเดวิดโฮล การค้นพบนี้มีมูลค่ามากกว่าทองคำ เพราะมันคือชิ้นส่วนจากอดีตกาลของจักรวาลที่มาอยู่ในมือมนุษย์อย่างเขา